คุณกำลังฟังสถานีวิทยุ AM 1575 กิโลเฮิรตซ์ Saranrom Radio วิทยุการทูตเพื่อประชาชน เชื่อมไทยสู่โลก เชื่อมโลกสู่ไทย
สวัสดีครับ ท่านผู้ชมรายการเราคืออาเซียนนะครับผ่านทางช่องทางต่างๆของกรมอาเซียนของกระทรวงการต่างประเทศแล้วก็ของ ทาง วิทยุ Saranrom ด้วยนะครับแล้วก็แฟนรายการที่ติดตามรายการทางสถานีวิทยุ Saranrom นะครับแบบดั้งเดิม AM 1575 กิโลเฮิรตซ์ วันนี้รายการเราคืออาเซียนมาพบกับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง เช่นเดิมนะครับเป็นประจำทุกสัปดาห์ถ้าติดตามฟังทางวิทยุก็จะ เจอกันช่วงก่อน เคารพธงชาตินะครับเป็นประจำทุกวันพฤหัสบดีนะครับ วันนี้ผมมาคนเดียวนะฮะก็เอาผลการประชุมสำคัญที่เป็นการประชุมต่อเนื่องนะครับของเจ้าหน้าที่อาวุโส ที่ในคลิปที่ผ่านมาเนี่ยได้นำเสนอไป ก่อนหน้านี้ก็จะมี การประชุมเจ้าหน้าที่อาวุโสของอาเซียน10 ประเทศนะครับด้วยกันเอง และปีนี้ก็พิเศษหน่อยเพราะว่าเป็นปีแรกนะครับที่มีติมอร์เลสเต้เข้าร่วมการประชุมเจ้าหน้าที่อาวุโสอาเซียนในฐานะผู้สังเกตการณ์นะครับ observer นะครับอันนี้ก็เป็น นิมิตหมายอันดีว่าอาเซียน10ประเทศเนี่ยเห็นพ้องต้องกันละมีฉันทามติแล้วครับว่า อีกไม่นานครับติมอร์เลสเต้จะเข้ามาเป็นสมาชิกอาเซียนลำดับที่11นะครับแต่ในชั้นนี้เนี่ยให้เข้ามาสังเกตการณ์ก่อน มีการกล่าวนะครับในแต่ละการประชุมเนี่ยติมอร์เลสเต้จะกล่าวในช่วงท้ายการประชุมเป็น general remarks นะครับก็คือกล่าวทั่วๆไปนะครับไม่ได้แสดงความคิดเห็นหรือมีผลในเรื่องของการตัดสินใจของอาเซียน ร่วมฉันทามติอะไรไม่ได้นะครับเพราะว่ายังไม่ใช่สมาชิกอาเซียนเต็มตัว แต่ปีนี้อินโดนีเซียหมายมั่นปั้นมือในฐานะที่เป็นประธานอาเซียนแล้วก็พยายามที่จะ push หรือผลักดันให้ติมอร์เลสเต้เนี่ย เข้าร่วมเป็นสมาชิกอาเซียนโดยเร็วนะครับอาจจะไม่ทันปีนี้แต่ว่าอย่างน้อยจะมีโรดแมปนะจะมีแผนงานที่จะให้ติมอร์เลสเต้เข้าร่วมนะครับ ซึ่งการเข้าร่วมของติมอร์เลสเต้ในฐานะผู้สังเกตการณ์เนี่ยเกิดขึ้นไม่เฉพาะในเวทีที่เป็นเวทีการประชุม อาเซียนเท่านั้น แต่เป็นอาเซียนกับคู่เจรจาด้วยนะครับในคลิปก่อนหน้านี้ผมได้ นำเสนอผลการประชุม อาเซียน กับคู่เจรจาที่เป็นกลุ่มประเทศนะครับ กรอบแรกเรียกว่า APT หรือ ASEAN Plus 3 นะครับก็บวก3มี จีนเกาหลีใต้ญี่ปุ่นนะครับ และอีกกรอบหนึ่งก็คือ เรียกว่ากรอบการประชุมสุดยอดเอเชียตะวันออกหรือ EAS East Asia Summit นะครับอันนี้นำเสนอไปแล้วในคลิป ที่ผ่านมานะครับถ้ามีความสนใจก็ไปดูคลิปย้อนหลังได้นะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยผมจะเริ่มต้นอาจจะเป็นซีรีส์หน่อยนะครับของการประชุมระดับเจ้าหน้าที่อาวุโสที่อาเซียน มีกับคู่เจรจาบวกหนึ่ง บวกหนึ่งคือเดี่ยวๆเลยมาเจอกันนะฮะจะเรียกว่าเป็นทวิภาคีระหว่างอาเซียนกับคู่เจรจาก็ได้นะครับ เรามี Dialogue Partners ทั้งหมดตอนนี้เนี่ยหรือที่เรียกว่าคู่เจรจาเนี่ย11 ประเทศและกลุ่มประเทศนะครับ10 ประเทศ ก็จะมีจีนเกาหลีใต้ญี่ปุ่นออสเตรเลียนิวซีแลนด์อินเดียสหรัฐอเมริกา รัสเซียนะครับแคนาดาอีกหนึ่งกลุ่มประเทศคือสหภาพยุโรปนะครับ อันนี้ดั้งเดิมและล่าสุดของล่าสุดเมื่อ2ปีที่ผ่านมาเนี่ย สหราชอาณาจักรหรือ United Kingdom นะครับก็ได้เข้าร่วมเป็นคู่เจรจาลำดับที่11ลำดับล่าสุดของอาเซียน แล้วก็มีกลไกในการหารือต่างๆร่วมกันกับอาเซียนเช่นเดียวกับคู่เจรจาหรือ Dialogue Partners อื่นๆนะครับ สหราชอาณาจักรถือว่าเคยอยู่ในสหภาพยุโรปแต่ว่า Brexit ทำให้ สมาชิกภาพของสหราชอาณาจักรในสหภาพยุโรปเนี่ยก็หมดไปแปลว่าการเป็นส่วนหนึ่งของสหภาพยุโรปและเป็นคู่เจรจาตอนนั้นที่อยู่ในสหภาพยุโรปกับอาเซียนก็หมดไปด้วยนะครับ จึงมีการสมัครเข้ามาใหม่เป็น คู่เจรจาลำดับสุดท้ายลำดับที่11นะครับ กล่าวเกริ่นให้ฟังว่ามีคู่เจรจาทั้งหมดเนี่ย11คู่เจรจา วันนี้จะเป็นเริ่มแรกของบวกหนึ่งอันแรกนะครับที่จะมาเล่าให้ฟัง คืออาเซียนกับสหรัฐอเมริกานะครับ พิเศษหน่อยปีนี้ อินโดนีเซียเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมเจ้าหน้าที่อาวุโส ที่กรุงจาการ์ตานะครับก็จัดที่สำนักเลขาธิการอาเซียนเนี่ย ก็อยากจะโชว์เคส ตัวตึกใหม่อาคารใหม่ของสำนักเลขาธิการอาเซียนด้วยนะครับ แล้วก็เชิญฝ่ายสหรัฐมาเข้าร่วมการประชุม เจ้าหน้าที่อาวุโสอาเซียนสหรัฐอเมริกาด้วยเลยนะครับเพราะว่า อินโดนีเซียทำหน้าที่เป็นประเทศผู้ประสานงานหรือ Country Coordinator ความสัมพันธ์อาเซียนสหรัฐอเมริกา เพราะฉะนั้นคนที่เป็นประธานการประชุมเจ้าหน้าที่อาวุโสอาเซียนสหรัฐอเมริกาเนี่ยฝั่งหนึ่งก็คือฝั่งอาเซียน คืออินโดนีเซียครับ อีกฝั่งหนึ่งแน่นอนครับก็เป็น สหรัฐอเมริกานะครับเป็นเจ้าหน้าที่อาวุโสของอินโดนีเซียนะครับ ชื่อ ท่านซิฮาโตเรซาโซโยดิปูโรนะครับ หรือเรียกสั้นๆนะครับเราจะเรียกกันในหมู่วงการอาเซียนว่าปะอาโตนะปะอาโตนะ ปะก็เป็นการให้เกียรติพูดเรียกเหมือนคุณหรือท่านอย่างนี้นะครับ ในส่วนของทางสหรัฐอเมริกาเนี่ย เจ้าหน้าที่อาวุโสอาเซียนของสหรัฐอเมริกาเนี่ยท่านชื่อแดเนียล คริตเทนบริงค์นะครับคริตเทนบริงค์นะครับ สองท่านนี้เป็นประธานร่วมในการประชุมเรียกว่าอาเซียน US Dialogue นะฮะ อาเซียน US Dialogue เนี่ยเป็นการประชุมเจ้าหน้าที่อาวุโสอาเซียนสหรัฐอเมริกาจัดขึ้นที่สำนักเลขาธิการอาเซียนครับ เมื่อวันที่ 7 มีนาคมที่ผ่านมานะครับ ผมเล่าให้ฟังเลยครับว่าการประชุมครั้งนี้เนี่ยในภาพรวมแล้วเนี่ยถือว่าเป็นการประชุมที่แบบพบกันนะฮะเห็นหน้าเห็นตากันเนี่ยเป็นครั้งแรกเลย ตั้งแต่ เมื่อปีที่แล้วที่เป็นปีสำคัญครับเพราะว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ย made a formal request นะครับหรือว่าขอ สถานะที่เรียกว่า Comprehensive Strategic Partnership นะ หุ้นส่วน เชิงยุทธศาสตร์แบบรอบด้านนะ อันนี้สำคัญยังไง CSP หรือ Comprehensive Strategic Partnership เนี่ย สำคัญเพราะว่าปีก่อนหน้านี้ 2021 เนี่ย มี 2 ประเทศแรกนะครับที่ได้รับสถานะนี้ ก็คือจีนและออสเตรเลียนะ แน่นอนครับจีนทำอะไรกับภูมิภาคเป็นที่จับจ้องหรือจับตามองของสหรัฐอเมริกาแน่นอนนะครับ เพราะว่าเราหลีกเลี่ยงที่จะพูดไม่ได้ว่าสหรัฐอเมริกาและ จีนมีการแข่งขันเชิงภูมิรัฐศาสตร์ มีการที่เผชิญหน้ากันในบางครั้งนะ แล้วก็มีความร่วมมือด้วยได้หากสามารถร่วมมือกันได้ในบางประเด็นนะครับ เรื่องของมหาอำนาจโดยเฉพาะ2มหาอำนาจตอนนี้นะครับคือจีนและสหรัฐอเมริกาเนี่ยเป็นเรื่องที่ การเมืองระหว่างประเทศ เศรษฐกิจระหว่างประเทศนะทุกอย่างโยงใยกันและเกี่ยวข้องกับผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการแข่งขันของมหาอำนาจ2มหาอำนาจนี้ทั้งนั้นนะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จีน ทำกับอาเซียนดำเนินการร่วมมือกับอาเซียนและมีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดนะครับ มีการจัดตั้งสถานะที่เรียกว่า CSP หรือ Comprehensive Strategic Partnership เนี่ยขึ้นมา ก่อนหน้าสหรัฐอเมริกาสหรัฐต้องรีบครับ ก็ปีที่แล้วขอเลย แล้วก็ในที่สุดนะตอน การประชุมสุดยอดอาเซียนสหรัฐอเมริกานะครับเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วเนี่ย ก็ประกาศ นะจะจัดตั้งตัวอาเซียน USCSP ขึ้นมานะครับ ทีนี้การประชุมครั้งนี้เนี่ยก็เหมือนเป็นการประชุมครั้งแรกที่ได้มาพบหน้ากันนะครับโดยท่านคริสเตนบริงค์เนี่ยก็บินมาพร้อมกับคณะผู้แทนของสหรัฐอเมริกาเนี่ยมาที่กรุงจาการ์ตาด้วยเลยนะครับแล้วก็มาคุยกันว่า เราจะ ดำเนินการความร่วมมือให้เข้มข้นขึ้นอย่างไรแบบรอบด้านมากขึ้นอย่างไรนะครับในการเสริมสร้างความเป็น CSP หรือความเป็นหุ้นส่วนเชิงยุทธศาสตร์แบบรอบด้าน ให้เกิดเป็นมรรคเป็นผลเป็นรูปธรรมจริงๆนะครับ ในส่วนของการประชุมก็คุยกันแล้วก็มีการวางตัววาระของการประชุมเนี่ยที่ล้อตามธีมหรือหัวข้อหลักของการเป็นประธานอาเซียนของอินโดนีเซียในปีนี้นะครับ ก็คือ ASEAN Matters และ Epicentrum of Growth นะครับ ก็คืออาเซียนก็สำคัญมีความสำคัญมีบทบาทสำคัญมีบทบาทมีความเป็นแกนกลางในสถาปัตยกรรมในภูมิภาคนะ ในขณะเดียวกันก็เป็นศูนย์กลางเลยของการเจริญเติบโตด้วยเพราะตอนนี้เราพูดถึงการฟื้นฟูจากยุคที่เราต้องผ่านพ้นโควิดวิกฤตโควิดมาซึ่งส่งผลกระทบนะครับทั้งทางเศรษฐกิจและสังคมอย่างวงกว้างเลย ตอนนี้ก็มาฟื้นฟู และให้อาเซียนเป็น Epicentrum of Growth นะครับอันนี้ตามธีมหรือว่าหัวข้อหลักที่ประธานอาเซียนอินโดนีเซียปีนี้ได้ทำขึ้นมานะก็มีการหารือด้วยวาระการประชุมที่ พูดง่ายๆมี2ส่วนนี้เป็นหลักเลยในการประชุมครั้งนี้ ในส่วนของไทยก็มีบทบาทในการแสดงความคิดเห็นครับเพราะว่า เล่าให้ฟังนิดนึงว่าเวทีการหารือระหว่างอาเซียนกับประเทศคู่เจรจาในระดับเจ้าหน้าที่อาวุโสเนี่ย จะมีการแบ่งหัวข้อนะเป็นเรื่องๆไป แล้วก็จะมีการมอบหมาย ให้ประเทศสมาชิกอาเซียนเนี่ยกล่าวนำ ในแต่ละหัวข้อ ซึ่งในส่วนของประเทศไทยในการประชุมครั้งนี้เนี่ย เราพูดเรื่องเกี่ยวกับ ความยืดหยุ่นหรือความแข็งแกร่งในเชิงสาธารณสุข อันนี้ก็เป็นบทบาทสำคัญของประเทศไทยแล้วก็มีบทบาทนำมากๆในเรื่องนี้นะครับ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังครับในรายละเอียดว่าประเทศไทยพูดอะไรในเกี่ยวกับเรื่องนี้ ขอกลับมาภาพรวมอีกนิดหนึ่งก่อนว่า ในที่ประชุมเนี่ยหลักๆเลยสิ่งที่ ต้องการจะพูดถึงก็คือว่ามีแผนครับที่จะให้การรับรองเอกสารสำคัญฉบับหนึ่ง โดยรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนและสหรัฐอเมริกา ซึ่งจะมีการประชุมกันในช่วงที่เรียกว่า AMMPMC หรือการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศของอาเซียน ร่วมกับคู่เจรจา จะจัดขึ้นในเดือน กรกฎาคมปีนี้นะครับยังไม่ทราบสถานที่นะครับอินโดนีเซียกำลังพยายามหาสถานที่ที่ดีๆอยู่นะฮะเพื่อเชิญรัฐมนตรีต่างประเทศไป เอกสารฉบับนี้เนี่ยเป็นเอกสารที่เรียกว่าเป็น Annex หรือเอกสารแนบท้าย กับแผนปฏิบัติการซึ่งอาเซียนกับสหรัฐอเมริกามีอยู่นะ แผนปฏิบัติการที่มีความร่วมมือในด้านต่างๆอยู่เนี่ยแหละแต่ตัว Annex เนี่ยเป็นตัวที่เหมือนเพิ่มมูลค่านะครับเพื่อบอกว่าไอ้ตัว CSP หรือความเป็นหุ้นส่วนเชิงยุทธศาสตร์แบบรอบด้านอาเซียนสหรัฐอเมริกาเนี่ยมันมีเนื้อมีหนังอะไรมีอะไรที่เป็นสิ่งที่เพิ่มเติมมา ในส่วนของแผนปฏิบัติการที่มีอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวกลับมาหลังพักเบรกครับผมจะมาเล่าให้ฟังว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยเสนอข้อริเริ่มอะไรบ้างที่น่าสนใจมีหลายเรื่องมากครับที่ครอบคลุมในหลายๆด้านนะครับเดี๋ยวกลับมาหลังพักเบรกครับ
วันนี้บัวแก้วกุญชรจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักวิทยุ Saranrom กันนะครับ วิทยุ Saranrom คืออะไร วิทยุ Saranrom เป็นสื่อของกระทรวงการต่างประเทศที่นำเสนอข้อมูล ข่าวสาร และเรื่องน่ารู้ด้านการต่างประเทศ เพื่อให้ประชาชนได้ทราบข่าวสารและความรู้เกี่ยวกับการต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจ สังคม กฎหมาย ภาษา วัฒนธรรม รวมถึงเกร็ดความรู้อื่นๆอีกมากมาย เพราะการต่างประเทศใกล้ตัวมากกว่าที่เราคิดนะครับ แล้วรับฟังจากช่องทางไหนได้บ้าง สามารถรับฟังผ่านคลื่นวิทยุ AM 1575 กิโลเฮิรตซ์และรับชมรายการผ่านช่องทางออนไลน์ได้ทางเว็บไซต์ Facebook และ YouTube Saranrom Radio ด้วยนะครับ วิทยุ Saranrom วิทยุการทูตเพื่อประชาชน เชื่อมไทยสู่โลก เชื่อมโลกสู่ไทย
ครับกลับมากับช่วงที่2ของรายการในวันนี้นะครับอาเซียนสหรัฐอเมริกา เอาเลยครับให้ชัดเจนเลยว่าตอนนี้เนี่ยสหรัฐอเมริกาจะทำอะไรกับอาเซียนนะครับมีข้อเสนอที่ชัดๆเด่นๆอยู่หลายเรื่องเหมือนกันนะครับ มีโครงการนะครับที่เรียกว่า Ignite นะต้องอ่านนิดนึงนะครับเพื่อความถูกต้องนะครับ Ignite เนี่ยย่อมาจาก ASEAN USAID Inclusive Growth in ASEAN Through Innovation Trade and E-commerce แปลง่ายๆสั้นๆนะ ก็เป็นโครงการที่สหรัฐอเมริกาผ่าน องค์กรที่เรียกว่า USAID หรือเป็นองค์กรที่ให้ความช่วยเหลือหรือการสนับสนุน ทั่วโลก USAID เนี่ยจะมีบทบาทสำคัญในการให้ความช่วยเหลือแล้วก็ให้ความร่วมมือกับประเทศต่างๆนะครับ เป็นโครงการที่เกี่ยวข้องกับ innovation คือเรื่องนวัตกรรม เรื่องของ trade คือเรื่องของการค้า และเรื่องของ e-commerce ก็คือเรื่องพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ พูดง่ายๆ ตอนนี้เนี่ยเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องสำคัญมากๆนะที่ต้องช่วงชิงโอกาสในโลกใบนี้นะและมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกาเนี่ย ไม่ลืมอาเซียนครับแล้วก็คิดว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเป็นตลาดใหญ่ มีมูลค่าสูงสหรัฐอเมริกาก็ยังครองอันดับหนึ่งของผู้ลงทุนที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียน ในเรื่องของการค้ายังแพ้จีนอยู่ และต้องมีการเพิ่มเติมนะฮะแล้วก็เสริมบทบาทของตัวเองในภูมิภาคนี้นะโดยเฉพาะในเรื่องของการทำการค้าและพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์และแน่นอนนวัตกรรมก็มาควบคู่กันไปนะครับฉะนั้นเนี่ย Ignite เนี่ยเป็นโครงการที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยต้องการจุดประกายครับคำว่า Ignite ก็แปลว่าจุดประกายอยู่แล้วนะ ให้เกิด มีพลังขึ้นมาในภูมิภาคโดยสหรัฐอเมริกาเป็นตัวขับเคลื่อนนะอันนี้โครงการหนึ่ง อีกโครงการหนึ่งก็ฟังดูดีชื่อดีชื่อสวยนะฮะ Prospect นะฮะ Prospect เนี่ย ย่อมาจาก ASEAN USAID Partnership for Regional Optimization within the Political Security and Socio-Cultural Communities นะ อันนี้มาอีก2เสา ก็คือเสาการเมืองและความมั่นคงและเสาสังคมและวัฒนธรรมนะฮะซึ่ง USAID จะเป็นตัวนำในการที่จะเสริมสร้างความเป็นหุ้นส่วนในเรื่องของทั้งการเมืองและความมั่นคงและสังคมและวัฒนธรรมควบคู่กันไปนะครับเป็นเรื่องของคนเป็นเรื่องของการสร้างความคาดหวังที่ดีนะมองไปข้างหน้านะชื่อมันเลยเป็น prospect นะ มีโครงการรายละเอียดมากมายนะจริงๆไปค้นสืบค้นข้อมูลได้นะครับเป็นโครงการที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยทำกับอาเซียนและมีอยู่แล้วแต่ว่าจะมีการดำเนินการต่อ โดยเฉพาะการเพิ่มเติมเสริมมูลค่า ในช่วงที่สหรัฐอเมริกาและอาเซียนกำลังจัดทำเอกสารที่เป็นเอกสารแนบท้ายเพื่อบอกว่าเราจะเพิ่มมูลค่าให้กับแผนปฏิบัติการ ต่อไปอย่างไรเพื่อให้สมกับเป็นหุ้นส่วนเชิงยุทธศาสตร์แบบรอบด้านนะ อีกโครงการหนึ่งนะครับคือจะจัดสัมมนาเชิงปฏิบัติการในเรื่องของ EV ครับ Electrical Vehicle นะครับ คือยานพาหนะหรือรถเนี่ยแหละไฟฟ้านะ คือใช้ รถไฟฟ้า เป็นเครื่องมือในการที่จะบอกว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ย พร้อมที่จะผลิต นำมาใช้ ถ่ายโอนเทคโนโลยี รวมทั้งในเรื่องของการที่จะพัฒนา เศรษฐกิจที่ขับเคลื่อนอยู่บน ความที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่อง EV ก็เป็นเรื่องที่มา in trend มาก แล้วประธานอาเซียนปีนี้นะครับอินโดนีเซียเขาก็พยายามที่จะให้เขาเป็นศูนย์ในการ ผลิตรถไฟฟ้าด้วยนะครับ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญที่สหรัฐอเมริกา คิดว่า จะต้องขับเคลื่อนกับอาเซียนต่อไปนะครับในเรื่องของยานพาหนะอิเล็กทรอนิกส์นะ อีกเรื่องหนึ่งคือ Science Technology Innovation Cooperation Program นะ อันนี้ก็สอดคล้องกับ โครงการที่ได้กล่าวมาข้างต้นก่อนหน้านี้นะคือเรื่องวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี แล้วก็นวัตกรรมเนี่ย STI เนี่ยเป็นตัวที่จะช่วยเสริม การเปลี่ยนผ่านไปสู่ยุคดิจิทัลนะ เสริมในเรื่องของการที่จะ ให้ ภาคส่วนต่างๆของภาคเอกชน ภาคเศรษฐกิจ ภาคธุรกิจเนี่ย ตลอดจนภาคสังคมด้วยเนี่ย สามารถรับมือกับ การปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่ 4 ได้ รับมือกับการเปลี่ยนผ่านไปสู่ยุคดิจิทัลได้อย่างโดยสมบูรณ์นะ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่สหรัฐอเมริกาให้ความสำคัญเช่นกันนะ มีโครงการใหม่อีกโครงการหนึ่งที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยกำลังจะจัดตั้งขึ้นมา น่าสนใจมากครับ เรียกว่า ASEAN US Institute for Rising Leaders อันนี้ผมเองก็สนใจนะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับ มันมี Rising Star ใช่ไหมเหมือนดาวที่แบบกำลังเติบโตขึ้นมา อันนี้เรา Rising Leaders คือตอนนี้อาจจะยังไม่ใช่ ผู้นำจริงๆ แต่ว่ากำลังจะเป็นผู้นำนะ แล้วเขา คาดการณ์ว่าคนเหล่านี้ จะเป็นคนที่ มีอิทธิพลและมีความสำคัญในภูมิภาคนะสหรัฐอเมริกาใช้วิธีจัดตั้งสถาบันขึ้นมาเพื่ออบรมนะ จัดกิจกรรม แล้วก็เอาผู้นำที่กำลังจะเติบโตขึ้นมาเนี่ย มาเข้าร่วมนะอันนี้ชาญฉลาดมากนะ แล้วก็เป็นข้อริเริ่มใหม่ของสหรัฐอเมริกา ตอนนี้ที่เสนอกับอาเซียนนะครับ อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของการฉลองโอกาสครบรอบ 10 ปี ของโครงการที่เรียกว่า YSEALI นะครับ YSEALI นะครับก็คือ Young Southeast Asian Leaders Initiative อันนี้เกิดขึ้นมาในช่วงสมัยท่านประธานาธิบดีโอบามานะครับแล้วก็ได้รับการสานต่อมาอย่างต่อเนื่องนะครับเป็นโครงการที่ เรียกว่ามีสมาชิกที่เข้าร่วมเนี่ย จำนวนมากเป็นพันๆหมื่นๆในระดับของเยาวชนครับ Young Leaders ให้ความสำคัญกับอนาคต ของความร่วมมือนะครับ จะครบรอบ 10 ปีแล้วครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะมีกิจกรรมที่จะฉลองวาระนี้นะครับ มีเรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่ ท่านประธานาธิบดีโจไบเดนเนี่ย เมื่อปีที่แล้วตอนที่จัดการประชุมสุดยอดอาเซียนสหรัฐอเมริกาที่กรุงวอชิงตันดีซี เป็นการประชุมสมัยพิเศษเนี่ย ท่านได้พูดถึงเรื่องนี้ แล้วเป็นเรื่องที่หลายฝ่ายก็จับจ้องว่าจะมีการดำเนินการอย่างเป็นรูปธรรมอย่างไร คือการที่สหรัฐ อยากจะมาฝึกอบรมจัดโครงการฝึกอบรมให้กับเจ้าหน้าที่บังคับใช้กฎหมายทางทะเล ซึ่ง จะจัดโดย US Coast Guard ยามฝั่ง ของสหรัฐอเมริกาครับ อันนี้มีประเด็นละเอียดอ่อนเหมือนกันนะครับ ถ้าพูดถึงว่ามันเป็นเรื่องของความร่วมมือด้านความมั่นคงทางทะเลเนี่ย แน่นอนครับจีนก็จะไหวตัวแล้วก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะมาทำอะไรในพื้นที่แถวนี้หรือเปล่า เกี่ยวข้องกับทะเลจีนใต้หรือเปล่า เกี่ยวข้องกับช่องแคบไต้หวันหรือเปล่า ประเด็นเหล่านี้เป็นประเด็นที่ต้องติดตามนะครับ เพราะว่าเป็นเรื่องที่มีนัยยะเชิงการเมืองระหว่างประเทศ แล้วก็เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนพอสมควรนะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการเพิ่มเติมความ สัมพันธ์ในเชิงการทูตระหว่างอาเซียนกับสหรัฐอเมริกานะครับในเรื่องของ diplomatic privileges and immunities ตอนนี้เนี่ยเรียกว่าสหรัฐอเมริกาใช้ช่องทางทางการทูตในการที่จะสานสัมพันธ์กับอาเซียนด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมีการออกเขาเรียกว่าเป็นพระราชบัญญัติออกมาเลยเป็นกฎหมายออกมาเลยที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการให้สิทธิ นะหรือว่าความคุ้มกันนะครับของ นักการทูตของอาเซียน อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ยังดำเนินการต่อไปด้วยเช่นกันนะครับ สุดท้ายท้ายสุดที่เป็นประเด็นและก็ข้อริเริ่มที่น่าจับตามองมากๆก็คือว่าสหรัฐอเมริกา กำลังหารืออยู่ว่าจะจัดตั้งอาเซียน US Center นะครับ อันนี้เพื่อเพิ่มความชัดเจนว่า สหรัฐไม่ไปไหนแน่นอนนะครับจะอยู่ในพื้นที่ตรงนี้แล้วก็จะจัดตั้งเป็นศูนย์เลยศูนย์อาเซียนสหรัฐ มาช้าไปหน่อยนะครับจริงๆแล้วเนี่ย จีนเกาหลีใต้ญี่ปุ่นเนี่ยทุกประเทศเนี่ยมีศูนย์ กับอาเซียนเท่านั้นนะอาเซียน China Center อาเซียน Korea Center อาเซียน Japan Center นะครับ ซึ่งผลักดันในหลายๆ track ไม่ว่าจะเป็น ภาคราชการ ภาคเอกชน ภาคส่วนต่างๆนะครับ มีหลายๆกิจกรรมที่ดำเนินการภายใต้ศูนย์เหล่านี้นะครับ ซึ่งศูนย์เหล่านี้เป็น หน่วยงานหรือองค์กรที่สามารถช่วยขับเคลื่อนความสัมพันธ์ระหว่างอาเซียนกับสหรัฐอเมริกาได้อย่างดีนะครับ ถ้าเกิดว่าสหรัฐจะจัดตั้งบ้างนะครับเลียนแบบกับที่อื่นๆนะครับ รวมทั้งความเชื่อมโยงในระดับประชาชนด้วย อันนี้ก็เป็นประเด็นที่ศูนย์น่าจะให้ความสำคัญเป็นลำดับต้นด้วยนะครับ ในส่วนของประเด็นที่ประเทศไทยพูดถึงที่ผมเกริ่นในช่วงต้นรายการนะครับ คือเป็นประเด็นที่เราพูดถึงการเสริมสร้างความแข็งแกร่งทางด้านสาธารณสุข ในระดับภูมิภาคเลยนะครับ จริงๆในเวทีนี้เนี่ยมีการหารือในหลาย ๆ เรื่องนะครับ ครอบคลุมทุก ๆ เสา ของความร่วมมือนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเมืองความมั่นคง เศรษฐกิจสังคมและวัฒนธรรมนะครับ แต่ขออนุญาตชู ประเด็นที่ประเทศไทยเนี่ย กล่าวนำนะท่านปลัดกระทรวงการต่างประเทศของไทยในฐานะเจ้าที่อาวุโสของไทยเนี่ยเป็นหัวหน้าคณะผู้แทนไทยที่นั่นนะครับ ท่านปลัด สรัญนะครับเจริญสุวรรณ ท่านก็ไปพูดกล่าวในเรื่องนี้นะครับแล้วก็ ให้ข้อเสนอแนะ3ข้อหลักๆเลย คือข้อแรกคือเรื่องของ research and development คือการวิจัยและพัฒนานะครับโดยเฉพาะเรื่องของตัวยาที่สำคัญที่จำเป็นแล้วก็ตัวของอุปกรณ์ทางการแพทย์นะครับ รวมทั้งเรื่องของการเสริมสร้าง เขาเรียกว่านวัตกรรมทางการแพทย์ด้วยซึ่งตอนนี้เรามีเขตเศรษฐกิจพิเศษในภาคตะวันออกที่เรียกว่า EEC เนี่ยที่ดำเนินการในเรื่องของนวัตกรรมทางการแพทย์ด้วยนะครับอันนี้ข้อแรก ข้อที่2ที่ไปเสนอก็คือทำยังไงที่จะให้ ระบบนะฮะของสาธารณสุขเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นโดยเฉพาะการดูแล นะสถานการณ์ที่มันอ่อนไหวเปราะบางนะครับเช่นเกิดโรคระบาดเกิดภัยพิบัตินะครับทำยังไงให้ระบบการรักษาการดูแลผู้ป่วยเนี่ยเข้มแข็งยิ่งขึ้นนะอันนี้เป็นประเด็นอีกประเด็นหนึ่งที่จะต้องทำในภาพรวมในองค์รวมนะครับในระดับภูมิภาคซึ่งท่านปลัดสรัญก็ไปนำเสนอเรื่องนี้ด้วยเป็นข้อที่2นะครับ ข้อสุดท้ายคือเรื่องของความร่วมมือพหุภาคี ซึ่งอาเซียนกำลังจะมีศูนย์ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสาธารณสุขแล้วก็เรื่องของโรคที่จะอุบัติใหม่ขึ้นมานะครับเรียกว่าศูนย์ ACFID นะครับผมพูดศูนย์เนี้ยชื่อศูนย์เนี้ยจนคุ้นเคยแล้วถ้าแฟนรายการติดตามทุกๆคลิปเนี่ยก็จะรู้ว่าจะมีศูนย์นี้ซึ่งจะมีการจัดตั้งเป็นสำนักเลขาธิการที่กรุงเทพมหานครนะครับ ศูนย์ ACFID เป็นศูนย์ที่เป็นความภาคภูมิใจของประเทศไทยนะครับที่ได้รับเลือกเป็นที่จัดตั้งหรือว่าเป็น ที่ตั้งนะครับของสำนักเลขาธิการนะครับ ซึ่งสหรัฐอเมริกามีความสนใจด้วยนะครับที่จะมาให้ความร่วมมือโดยท่านปลัดสรัญเนี่ยก็ไปนำเสนอว่าเราจะมี โครงการต่างๆโดยเฉพาะโครงการเสริมสร้างขีดความสามารถทางด้านสาธารณสุขเนี่ยผ่านศูนย์นี้ด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ไทยได้ผลักดันนะครับ เสียดายเวลาหมดและท้ายรายการขอพูดสั้นๆนิดเดียวครับว่า ในเรื่องของประเด็นภูมิภาคและระหว่างประเทศไม่ว่าจะเป็นเรื่องของช่องแคบไต้หวันนะครับเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างจีนสหรัฐนะครับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศมหาอำนาจเรื่องของยูเครนเรื่องของเมียนมาเนี่ย ก็มีการหยิบยกแล้วก็หารือกันนะครับซึ่งถ้าเราติดตามเนี่ยเราก็จะทราบดีว่าสหรัฐอเมริกามีท่าทีอย่างไรต่อประเด็นเหล่านี้นะครับวันนี้ไม่ทันมีเวลาที่จะพูดในเรื่องนี้นะครับแต่ว่าในโอกาสหน้าเนี่ยเชื่อว่าจะได้มีโอกาสมาเล่าให้ฟังอีกนะครับ ยังไงสหรัฐอเมริกากับอาเซียนยังคงดำเนินความสัมพันธ์กันอย่างเข้มข้นนะครับแล้วก็จะมีการประชุมในปีนี้ระดับรัฐมนตรีต่างประเทศในเดือนกรกฎาคมแน่นอนนะครับยังไม่บอกสถานที่ และในช่วงปลายปีก็จะมีการประชุมระดับผู้นำนะครับซึ่งขอให้ติดตามนะครับว่าเป็น คู่เจรจาที่สำคัญมากๆเพราะว่าเป็นมหาอำนาจของโลกนะครับวันนี้รายการเราคืออาเซียนก็ ขอ จบลงเท่านี้วันนี้ก่อนนะครับติดตามคลิปต่อไปนะครับจะนำสาระความรู้เกี่ยวกับเรื่องของอาเซียนมาเล่าให้ฟังเหมือนเดิมครับวันนี้ผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ